ที่ว่าจำนวนปีนี่คือสมาชิกทีม ผู้ของสภา
โคกหอมเลยจ้า
ปีเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับหนึ่งสองสาม
จ้าเอ๋ ยิ้มสวยๆที่มุมปาก โอ้โหสุดยอด เปลี่ยนท่าได้ลูกสวยมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามมองทุกตัวเลยครับ มองกล้องทุกตัวนะหนึ่งสองสามโอเคครับ
บัดนี้ข้าขอย่อนอละแม่นมือนอมชูนี่ก่อนนอแม่นกบกาบชูสลันนอนกนอกเดียวท้าไหวไทยดอกผู้อยู่ คนงามของน้องนี่นา คนงาม ชายเอ้ยจูดประสงค์เด้อเพื่อหมายแมนเพื่อไผ่สินนอพื้นบ้านเก่าของแถวนอตั้งแต่ครั้งโบราณพื้นให้เฟืองให้ฟู คนงามของน้องนี่นา คนงามเอ๋ย ชายเอ้ยหาเอาตังนอแม่นไหวเติงลำแต่ทั้งเด้อบ้านเจียดกอสืบแต่ก่อนอสุนผู้เฒ่าโบราณพื้นดอกพื้นกายดอกพื้นกายดอกพื้นกายคนงามของน้องนี่นา คนงามเอ๋ย ชายเอ้ยปูเป็นทางนอเพื่อเลือกแปลงของอีสานนอบ่ให้หลุดหล่นหน้าตาสินนอแม่นคิดคนนำมาลองออกโฆษณา คนงามของน้องนี่นา คนงามเอ๋ย ชายเอ้ยคิดฮอดเฮานอยามเฮาเว้าในเถียงนานั้นบ่มีฟาดแม่สิฟาดนอแม่นไม่คอนแม่สิย้อนนอแม่นไม่แส ตีน้องนั่นแต่ผู้เดียวนั่นแต่ผู้เดียวนั่นแต่ผู้เดียวคนงามของน้องนี่นา คนงามเอ๋ย ชายเอ้ยคนจบจบนอแม่นจังอายงามงามนอแม่นจังเจ้าสร้างบ่ไปนอแม่นกินเขา หัวมองนอจัง ชายเอ้ยมันไม่อายที่ตายเป็นรถเด้อแม่นแท็กซี่ คนอายดอกแม่นขี่เมื่อเด้ออายพี่คนงามนี่นา คนงามเอ๋ย ชายเอ้ยญาติบ่จริงนอแม่นจังเว้าสีชมพูนอเจ้าจังว่าญาติคือตอกนอแม่นมัดกาดำหน้าแล้วละเยียบใส่ต้มนั่นเยียบใส่ต้มนั่นเยียบใส่ต้มคนงามของน้องนี่นา คนงามเอ๋ย บัดนี้ขอสมพรนอแม่นไปให้ของชาวไทยนอทุกทุกทานสุขสลานอทุกทวนนาลาสดชื่นทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันคนงามของน้องนี่นา น้องขอลาแล้ว